ดีใจด้วย วันนี้เงินเข้าแล้วนะ หนึ่งพัน บาท เงินเยียวยา สองล้านคนทั่วประเทศ โดยไม่ต้องลงทะเบียน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะทางกรมบัญชีกลางนะคะ ก็จะโอนเงินจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ก็จะทำการโอนเงินเยียวยาให้กับคนพิการทั่วประเทศจำนวน สอง ล้านคนนะคะ คนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ โดยไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะคะ โดยก็จะเริ่มโอนให้วันนี้นะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ซึ่งก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะคะ ก็ได้แจ้งข่าวเข้ามานะคะว่าเงินคนพิการเข้าแล้วนะคะ บางคนก็เข้าตั้งแต่ตีสามเลยนะคะ และนี่ก็คือหลักฐานที่ทางพ่อแม่พี่น้องแจ้งข่าวมานะคะ ว่าเงินคนพิการเข้าแล้วนะคะ แล้วก็ได้รับเงินคนพิการ หนึ่งพัน บาทแล้วนะคะ และเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนะคะ ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้เห็นชอบหลักการที่กระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ เสนอจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางจำนวน สิบสาม ล้านคน ประกอบด้วยเด็กแรกเกิดถึง หก ขวบ จากครัวเรือนยากจนประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น คน ผู้สูงอายุจำนวน เก้าล้านหกแสนหกหมื่น คน และกลุ่มผู้พิการประมาณ สอง ล้านคน ซึ่งก็จะได้รับเงินคนละ หนึ่งพัน บาทนาน สาม เดือนนะคะ โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ทางกรมบัญชีกลางก็จะเริ่มโอนเงินให้กับกลุ่มผู้พิการทั่วประเทศ โดยไม่ต้องลงทะเบียน เพราะมีฐานข้อมูลอยู่แล้ว แบ่งเป็น สอง กลุ่มแรกนะคะ กลุ่มแรกก็คือผู้พิการที่รับเบี้ยความพิการผ่านบัญชีธนาคาร ซึ่งจะโอนเงิน หนึ่งพัน บาทเข้าบัญชีคนพิการโดยตรง จำนวนกว่า หนึ่งจุดหก ล้านคน ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะคะ ส่วนกลุ่มที่สองนะคะ ก็คือกลุ่มผู้พิการที่ไม่มีบัญชีธนาคาร ซึ่งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งเทศบาลและอบต.ก็จะจ่ายเงินเป็นเงินสดให้กับผู้พิการจำนวนกว่า สามแสน คนนะคะ คาดว่าจะจ่ายได้เสร็จภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ ส่วนผู้พิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการกว่า หกหมื่น คนทั่วประเทศ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรง หรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับผู้พิการ คาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้เช่นกันนะคะ และหลังจากวันที่ สิบห้า มิถุนายนผู้พิการที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ก็สามารถตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ก็ดีใจกับพ่อแม่พี่น้องคนพิการทั่วประเทศด้วยนะคะ ที่วันนี้ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทเข้าบัญชีแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ